อาร์ โอ จี กับ ROG Strix เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับในตระกูลของ Mainboard นะชื่อข้างหน้ามัน อาร์ โอ จี เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัว Strix เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ราคาประหยัดลงมาหน่อยนะครับซึ่งจะเหมาะสำหรับคนที่เป็นพวกเกมเมอร์หรือคนที่ต้องการตกแต่งเคสเน้นความเฟี้ยวฟ้าวไม่ได้ใช้งานฟีเจอร์อะไรแบบ extreme มากมายนะครับตัวที่กับอีกในวันนี้เลยก็คือ ROG Strix แซด สี่เก้าศูนย์ อี นะครับซึ่งก็จะเป็นหนึ่งในรุ่นที่ท็อปท็อปเหมือนกันของ Segment Brand ROG Strix นั่นเองเป็นยังไงตามมาดูกัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
แกะกล่องมานะครับบอกก็เลยว่าตัวนี้ก็ให้อุปกรณ์มาเยอะเหมือนกันนะในกล่องนี้มีการวางพาดขึ้นมาด้วยนะครับเพราะว่าภายในมันไม่มีที่วางแล้วนะครับแกะออกมามันจะเป็นเสา Wi-Fi นั่นเองนะครับตัวนี้เป็น Wi-Fi หก ชิป เอ เอ็กซ์ สองศูนย์หนึ่ง นะครับเสาก็หน้าตาเหมือนกระโดงฉลามประมาณนี้นะครับเวลาใช้งานเนี่ยมันจะเสถียรกว่า gen ที่แล้วเพราะว่า controller มันย้ายไปอยู่บน ซี พี ยู นะฮะเดี๋ยวขอยกบอร์ดออกไปก่อนแล้วมาดูกล่องข้างในกันต่อนะฮะตัวนี้ถือว่าให้มาเยอะนะสำหรับบอร์ดที่เป็นระดับไม่ได้ high-end ที่สุดของแบรนด์นะครับมีคู่มือนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ที่ผมเกิดไม่ทันก็คือแผ่น ซี ดี นะครับอันนี้ข้ามไปก่อนนะไม่มี ซี ดี ROM ให้ใช้แล้วนะฮะที่นี่ต่อมาจะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับซึ่งสติ๊กเกอร์ตัวนี้หลายๆคนชอบนะครับเพราะว่ามันมีประโยชน์มากในส่วนนี้เลยนะครับคุณเอาไปแปะตามสาย SATA จะได้รู้ว่าไอเนี่ยมันคือ เอส เอส ดี ไอเนี่ยมันคือ Hard Disk ไอเนี่ยมันคือ ซี ดี ROM นะฮะแล้วแต่ถ้ายังใช้อยู่นะครับต่อมาเป็นใบขอบคุณนะครับที่คุณซื้อ Product จาก ROG Strix นั่นเองนะครับโอ้รู้สึกดีอุตส่าห์เสียตังค์ไปได้นี้มาด้วยนะฮะต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ Basic Basic นะครับไม่ว่าจะเป็นอู้อันนี้ไม่ basic นะเนี่ยอันนี้มันเหมือนเป็น probe วัดอุณหภูมินะครับสาย อาร์ จี บี สาย SATA สี่เส้นนะครับสายต่อ อาร์ จี บี อีกนะฮะแล้วก็ cable tie นะครับโอ้โหคุณซื้อบอร์ด อาร์ โอ จี คุณได้ cable tie มาด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้มีคำว่า อาร์ โอ จี มาให้แต่อย่างใดก็อย่างที่ผมบอกไปแหละคนที่ชอบแต่งเคสอะไรอย่างเงี้ยน่าจะได้ใช้ประโยชน์พอสมควรเลยนะครับกับบอร์ดรุ่นนี้น็อตยึดอุปกรณ์ต่างๆอย่างเช่นพัดลมนะครับซึ่งพัดลมตรงนี้เขามีให้มาด้วยหนึ่งตัวนะครับเวลาคุณจะใช้งานเป่าภาคจ่ายไฟเนี่ยก็สามารถเอาไปเสียบได้เลยทำยังไงเดี๋ยวค่อยดูอีกทีสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นที่ห้อยกับพวงกุญแจนะครับโดยที่เป็นแท็กผ้านะฮะห้อยไปออกงานเกมอะไรต่างๆจะได้ดูเฟี้ยวฟ้าวรู้ว่าที่บ้านใช้บอร์ด อาร์ โอ จี นั่นเองหน้าตาบอร์ดโดยรวมนะครับก็เฟี้ยวฟ้าวเลยนะผมว่าเอาใจเกมเมอร์มากนะครับอย่างที่เห็นเลยนะฮะว่ามีการปริ้นคำว่า Game On Republic of Gamer อาร์ โอ จี จัดมาเต็มมากนะครับแล้วก็มีภาษาอะไรไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเลยผมอ่านไม่ออกนะครับแต่ก็หลายภาษาไม่มีภาษาไทย เหมือนเขาบอกว่ามีนะแต่ว่าตัวนี้ไม่มีสกรีนมานะครับแล้วก็มีเป็นคล้ายๆแบบ location บน จี พี เอส คืออะไรก็ไม่รู้ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะตรงนี้นะครับอ๋อแค่นั้นยังไม่พอนะครับด้านหลังก็มีเช่นเดียวกันนะครับไอตัว พี ซี บี เนี่ยมีการ paint ลายมาอย่างสวยงามทั้งหน้าและหลังเลยพวก shield ปิดอะไรต่างๆเนี่ยก็จัดมาเต็มเลยนะครับวัสดุเป็นโลหะเป็นอลูมิเนียมหลายส่วนเลยนะครับเพราะฉะนั้นบอร์ดตัวนี้ถ้าคุณเห็นตัวจริงน่าจะรู้เลยนะครับเป็นบอร์ดที่อยู่ในโซนแบบค่อนไปทาง high-end อย่างแน่นอนนะครับแล้วตรงบริเวณนี้คุณจะเห็นว่ามันมีไฟ อาร์ จี บี อยู่ทั้งบริเวณโลโก้ Strix แล้วก็ดวงตา อาร์ โอ จี ตรงนี้เลยนะครับนอกจากนั้นแล้วตรงนี้มันจะมีคำว่า สองห้าจุดหนึ่งสองสี่เจ็ดเก้าแปดจุดหนึ่งสองหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดห้า คืออะไรเนี่ยฮะใครทราบช่วยบอกมาหน่อย กลับมาที่ Socket ซี พี ยู นะครับ ตัวนี้เป็น แอล จี เอ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แน่นอนว่าไม่ใช่ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ ที่ Intel เขาเปลี่ยน Socket อีกแล้วนะครับ อันนี้คุณไม่สามารถไปเอา Gen เก้า มาใส่ได้นะ เพราะฉะนั้นคุณต้องใส่ Gen สิบ เท่านั้นนะครับ ล้อมรอบโดยภาคจ่ายไฟทั้งหมด สิบหก เฟสนะครับ เยอะมากๆนะฮะ เพราะว่าตัว ซี พี ยู ใหม่ของ Intel เขาก็มีการเพิ่ม core มาอะไรอย่างนี้ การบริโภคพลังงานอาจจะดุขึ้นนิดนึงนะครับ ก็เลยต้องมีการปรับในส่วนของพวกภาคจ่ายไฟใหม่ MOSFET อะไรต่างๆเนี่ยก็จะถูกระบายความร้อนโดย Heat Pipe ด้วยนะครับ ตรงนี้ด้านบนจะมี sink เป็นอลูมิเนียมแล้วก็ Heat Pipe ลากยาวกันมาตั้งแต่ฝั่งนี้ลงมาด้านข้างจนมาถึงด้านล่างตรงบริเวณนี้เลย และที่สำคัญนะครับ คุณเห็นตรงนี้ไหมฮะ มันมีที่ยึดพัดลมนะครับ พัดลมเมื่อกี้ในถุงที่ผมหยิบให้ดูนะครับ คุณเอามันมาแปะนะครับ แล้วก็เปิดลมเป่าอัดไอ้พวกภาคจ่ายไฟพวกนี้ไปได้เลยนะครับ ใช้งานไปนาน render หนักๆ ซี พี ยู โหลดเยอะๆ ตัวภาคจ่ายไฟมันจะได้ไม่ร้อนด้วย การจ่ายไฟให้ ซี พี ยู ตัวนี้ช่อง แปด pin ของเขามีสิ่งที่เรียกว่า Pro Cool นะครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ รอบๆ มันจะมี bracket เหล็กใส่มาไฮไลท์เพิ่มความสวยงามเพิ่มความแข็งแรงนะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยมันอยู่ภายในนะ ก็คือไอ้พวกขาอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นขาทองแดงที่หนาขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นบอร์ดราคาถูกบางทีเขาใช้แบบพวกแบบเหล็กแผ่นพับอะไรอย่างนี้ ถ้าคุณเอา power supply เสียบเข้าไปไม่แน่น เกิดอาการ arc เกิดความร้อน มีละลายหรือว่าเหม็นไหม้อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้ขามันใหญ่เป็นทองแดงหนานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพวกเรื่องอาการ arc อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะน้อยลงด้วยนะครับ ใช้งานโหลดหนักๆ มันก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ที่สำคัญถ้าคุณอยาก overclock ช่องข้างเนี่ยมันก็มี สี่ pin ให้แบบจ่ายไฟเพิ่มเติมเข้ามานะครับ แต่ว่าถ้าคุณใช้งานทั่วไปก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเสียบก็ได้ สล็อตแรมนะครับ ตัวนี้อย่างที่เห็นว่ามันไม่ได้มี bracket อะไรมาให้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าสล็อตแรมมันก็ไม่ได้ใส่แรมอะไรที่น้ำหนักมากอยู่แล้วนะครับ ถูกไหมสี่ช่องนะครับ ช่องหนึ่งใส่ได้ที่ สามสิบสอง กิก รวม สี่ อันก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เพราะฉะนั้นแล้วบอร์ดสมัยนี้นะครับ ไม่ใช่ เอช อี ดี ที High End Desktop ก็ล่อไป หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ได้แล้วเช่นกันนะครับ ส่วน bus ที่รองรับเนี่ยมันจะเป็น bus สี่พันหกร้อย นะครับ บอร์ดรุ่นใหม่ของทาง ASUS เนี่ยมันเป็น Optimum นะครับ ก็มี Optimum สอง Optimum สาม นะครับ แต่ตัวนี้ยังคงเป็น Optimum สอง อยู่ Expansion slot ข้างล่างนะครับ ตรงนี้คุณจะเห็นว่ามันมีพวก shield เป็น armor อะไรต่างๆ ลากมาปิดด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเรามาส่องใกล้ๆเนี่ย คุณจะเห็นว่า สอง ช่องหลักที่เป็นขนาด เอ็กซ์ สิบหก เนี่ย มันจะมีการใส่ bracket เหล็กให้มานะครับ เวลาคุณใช้การ์ดจอหนักๆ ก็ไม่ต้องกลัวว่าสล็อตมันจะขยับเขยื้อนอะไรแต่อย่างใดนะครับ การวิ่งเนี่ย ถ้าการ์ดตัวเดียวใส่วิ่งเป็น เอ็กซ์ สิบหก เต็มนะครับ ถ้าวิ่ง สอง ช่องนี้จะเป็น เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ แปด หรือว่า สาม นะครับ เป็น เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ สี่ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะรองรับทั้ง เอส แอล ไอ และก็ Crossfire ส่วน เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยให้มาถึง สาม ช่องเลยนะครับ ในกรณีที่คุณต้องการต่อ Accessory อะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวมาจับแก้ผ้าซะหน่อยนะฮะ ตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อน ถ้าคุณจะติดตั้งพวก เอ็ม ดอท ทู เนี่ยอาจจะมีการรื้อแบบยุบยับเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่ต้องซีเรียสมาก ขันน็อตออกให้หมดนะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยมันอยู่ด้านนี้ อย่างที่เห็นนะฮะ ก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับ โดยที่มันมี thermal conductivity ของ Lair ให้มาด้วยนะครับ อันนี้ของดีนะ รายละเอียดเล็กน้อยใส่มาแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะใส่มากกว่านี้นะครับ มันจะอยู่ใต้ช่องนี้ ซึ่งคุณไม่สามารถถอดได้ ยกเว้นว่าคุณจะยกอันนี้ออกปึ๊บ พอยกออกมาแล้ว ตรงนี้จะเห็นว่ามันมีเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ก็ส่องสว่างขึ้นมาผ่านโลโก้ อาร์ โอ จี ตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ถอดนี้เสร็จแล้วก็มาถอดอันนี้กันต่อนะครับ อย่างที่เห็นเลยว่าไขควงด้านหนึ่งเนี่ยผมไขน็อตออกไว้แล้วนะฮะ แล้วอีกด้านหนึ่งก็แค่ไขมันออกมา ยกออกมาก็จะเห็นว่าภายในนี้มี thermal conductivity ของ Lair มาให้แล้วเช่นเดียวกันครับ แต่ก่อนจะใส่เนี่ยผมว่าดูคู่มือกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าการรองรับเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ ไอช่องนี้มันรองรับทั้ง SATA แล้วก็ พี ซี ไอ Express นะครับ แต่ว่าไอช่องด้านล่างเนี่ยมันจะรองรับแค่ พี ซี ไอ Express NVMe อย่างเดียว เอา SATA มาใส่ไม่ได้นะครับ ส่วน SATA หก กิกะบิตมาตรฐานเนี่ยให้มา หก ช่องเหมือนเดิมครับ I O ด้านหลังนะครับ มี pre-mounted I O shield ให้มาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาประกอบเนี่ยไม่ต้องกลัวบาดมือแต่อย่างใดนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ช่อง แล้วก็ DisplayPort หนึ่ง ช่องนะครับ ในกรณีที่ ซี พี ยู คุณเนี่ยมันมีชิป iGPU ก็สามารถ output จากตรงนี้ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ ยู เอส บี ตรงนี้เป็น ยู เอส บี ธรรมดานะครับ สีดำ สองจุดศูนย์ พร้อมช่อง BIOS Flashback และก็ปุ่ม BIOS Flashback นะครับ ในกรณีที่เครื่องคุณมีปัญหาอะไรเงี้ยก็อาจจะกดตรงนี้ได้ง่ายๆเลยนะครับ ถัดมามี Super Speed สอง ช่อง แล้วก็ Type A แบบ สิบ Gigabit สาม ช่องนะครับ ส่วนตรงนี้จะมี Type C สิบ Gigabit อีก หนึ่ง ช่อง พอร์ตแลนตรงนี้ไม่ได้มี label อะไรมานะครับ แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยมันเป็นชิป ไอ สองสองห้า แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วมาตรฐานมันไม่ใช่ Gigabit นะครับ แต่ว่ามันเป็น สองจุดห้า จี ในกรณีที่อุปกรณ์อื่นคุณรองรับก็สามารถเอามาใช้ได้เลย แล้วก็ Wi-Fi หก ชิป เอ เอ็กซ์ สองศูนย์หนึ่ง สุดท้ายก็จะเป็นช่อง Audio Out แบบ Gold Plate ทั้งหมด ชิป Audio ของเขานะครับ มีการทำ ground แยกมาแล้ว ป้องกันพวกสัญญาณรบกวนจากอุปกรณ์อื่นบนเมนบอร์ดนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น Suprim เอฟ เอ็กซ์ แปด Channel นะครับ codec คือ เอส หนึ่งสองสองศูนย์ เอ นะครับ การรองรับของเขาเนี่ย มันรองรับ bit rate หรือว่า sample rate สูงสุดที่ หนึ่ง ร้อยเก้าสิบสอง กิโลเฮิรตซ์เพราะฉะนั้นแล้วคุณสามารถใช้พวกไฟล์ High Res มาเล่นได้จากตัวมันเองเลย สรุปสำหรับบอร์ดตัวนี้นะครับ ผมมองว่ามันน่าจะเป็นตัวที่ให้ฟีเจอร์มาครบครันที่สุดแล้วของตระกูลนะครับ ในกรณีที่คุณใช้งานในเคสนะ ไม่นับพวก test bed นะครับ เพราะว่ามันยังคงไม่มีไอ้พวกปุ่ม power หรือว่า reset on board อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าการใช้งานกับพวก debug อะไรทั่วไป อันนี้มันก็มีมาให้นะครับ ทั้งไฟ debug แล้วก็ไฟโชว์บูตว่าอุปกรณ์อะไรมีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เหมาะสำหรับคนทั่วไปกันง่าย ๆเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ การรองรับ อาร์ จี บี เนี่ยเป็น อาร์ จี บี Gen ใหม่นะครับ เวลาคุณมีไอ้ อาร์ จี บี strip ที่มันเยอะมากๆ ยาวมากๆเนี่ยไม่ต้องมา assign เองละ Gen ใหม่นี้ Gen สอง มันสามารถ assign ตัวมันเองได้เลย เสียบแล้วก็ไป config แค่นั้นนะครับ อื่นๆ รายละเอียดเล็กน้อยๆกิมมิคแต่อาจจะใช้งานได้จริง อย่างเช่นตัวพัดลมเนี่ยก็มีให้มาแล้วนะครับ ไม่ต้องไปซื้อแยก เวลาคุณประกอบคอมเสร็จ เสียบพัดลมตรงนี้เข้าไปก็ช่วยระบายความร้อนให้กับพวกภาคจ่ายไฟได้เป็นอย่างดีนะครับ อื่นๆก็คือเรื่องหน้าตาอันนี้ก็แล้วแต่คนว่าชอบไหม แต่ผมมองว่าตัวนี้หน้าตาดูแล้วมันออกจะ high-end มาก